ในบทวิเคราะห์ของสื่อการเมืองวันนี้ได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องมิบังควรที่ทั้งกลุ่มกปปส.คณะรัฐบุคคลรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์นะคะกำลังกระทำอยู่ก็คือการพยายามดึงสถาบันเบื้องสูงมารองรับการขโมยอำนาจให้กลับมาอยู่ในมืออย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งที่รู้กันอยู่แล้วว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ เรื่องหยุดทำเรื่องมิบังควร ความหวั่นไหวในฝ่ายโค่นล้มรัฐบาลไม่ใช่ข่าวลือและเรื่องล้อเล่น ยิ่งใกล้วันที่จะประกาศชัยชนะ ยิ่งเกิดความไหวหวั่น เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าอำนาจที่จะได้มาถือครองนั้นเป็นของร้อน อาจทำให้มือพองได้ จึงมีความพยายามที่จะดึงสถาบันเบื้องสูงมารับรองความชอบธรรมในการกระทำของฝ่ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นผู้นำชื่อนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม และลงสนามรับสนองพระบรมราชโองการของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลที่ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเรียกประชุมผู้นำเหล่าทัพ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำทางสังคม เพื่อร่างพระบรมราชโองการทางออกของประเทศขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ล้วนเป็นไปเพื่อดึงสถาบันเบื้องสูงมารองรับการกระทำของพวกตัวเอง ซึ่งเป็นการมิบังควรอย่างยิ่ง สถาบันกษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองไม่ยุ่งการเมือง องคมนตรีซึ่งมีสถานะเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ก็ไม่สมควรที่จะมายุ่งกับการเมือง คนทั่วไปรู้ว่าม็อบกปปส.คณะรัฐบุคคลและพรรคประชาธิปัตย์ล้วนเป็นพวกเดียวกัน แบ่งงานกันทำ แบ่งหน้าที่กันเล่น การไม่ตอบรับหรือปฏิเสธข้อเสนอคณะรัฐบุคคลของพลเอกเปรม จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจะเป็นพวกเดียวกันด้วยหรือเปล่า หรือหากทำตามข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลก็จะถูกตั้งคำถามว่าสมควรหรือไม่ บังควรหรือไม่ ที่นำเอาปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นสู่เบื้องสูง ทั้งหมดล้วนเกิดจากความหวั่นไหวในเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของพวกตัวเอง จึงบังอาจคิดดึงเอาเบื้องสูงมาเป็นเกราะป้องกัน การเมืองมีทางออกอยู่แล้วหากเดินตามระบบเดินตามกติกาและกระบวนการที่มีอยู่ แต่ที่ไม่มีทางออกเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำทุกอย่างให้เกิดทางตันเพื่อปล้นอำนาจประชาชนไปเป็นของตัวเองโดยยกเรื่องการปฏิรูปมาบังหน้าเมื่อรู้ว่าอำนาจที่จะได้มาเป็นของร้อนท่าทางจะคุมไม่อยู่ไม่ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศจึงพากันคิดทำเรื่องมิบังควร